อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเม ภันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเม ภันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเม ภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ